ไม่ถ่ายคลิปเหรอ
กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วเด็กๆยายไม่กินยายไม่ ยายกินข้าวอิ่มแล้ว
วันหลังจะให้ยายซื้อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก็ให้ซื้อเก้าก็ให้ซื้อร้อยห้าเก้าไงหนูไม่เอา มันมีไก่เผ็ด
ก็มันเรีย มันไก่เผ็ดตำกินได้
คราวหน้าค่อยกินเนาะกินชุดเล็กไปก่อนเนาะ
อืม
อันนี้ก็กินให้หมดเถอะแอมกินเป็นคนกินน้อย
วันหลัง
ใช่ไหม
อืม ยายอะ เล่นโทรศัพท์ได้ไหม
ยายว่ามันก็งามอยู่นะหันหลังมาสิให้ยายดาวดูซะหน่อย
ตรงนี้พอพอยายตัดตรงนี้มันทำให้หูตำดูกลางมากเพราะจะเป็นคนหูกลางอยู่แล้วไงมันเลยเหมือน
หมุนมาสิ
เหมือนทรงกะลาครอบ
หมุนหมุนด้านข้างมาสิ หมุนหมุนหมุนนั่นไงก็สวยแล้ว ก็ได้อยู่
ยาเล็มตรงนี้ออกให้หน่อยก็ได้นะ
ไม่ได้เอาออกไม่ได้เอาออกมากเลยตัดผมออกนิดเดียว เล็มตรงมันบานออกหน่อยเดียวเอง
จำจะตัดทรงนักเรียนดี
ฮะ
เดี๋ยวจำจะตัดทรงนักเรียนทรงหัวยางลบอ่ะ
คอแห้ง ยายคอแห้งดูดคำหนึ่ง
น้ำก็มีอยู่นี่
ไม่กินหรอกดูเฉย นี่ไง ก็สองชิ้นก็พอดีกินแล้ว ใช่ไหม
เอ้ยพ่อ
ยายจะเข้าไปซื้อ ของมาขายเพิ่มสักหน่อย มีกาแฟ โกโก้ ผงโกโก้แล้วก็ ลูกชิด เพราะว่าลูกชิดมีไปไปเลาะเลาะเลาะหาซอกหาก่อน
สถานีต่อไปมะยมชิด
บ๊ายบายจ้ะ คิดถึงน้องอลิสจังเล
ยายถ่ายได้ทุกสถานการณ์
ย